สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ตีจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเพาะถั่วงอกกินกันเองเนาะจ้ะพอดีพี่เพิ่นขอมาเนาะค่ะตีก็จะมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปนี้นำเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่าเพิ่นขอมาว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะเดี๋ยวตีจะมาพี่น้องมาเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะมาค่ะ เราจะมาล้างกันเนาะจ้ะนี่มันก็จะฟูแบบนี้นะคะอันนี้ที่มันเสียเราก็เอาออกเนาะจ้ะเนาะ ซาออก อันนี้ตี ช่วง ล้างนะคะตีจะค่อนข้างล้างน้ำหลายๆน้ำแน่นะคะ เพราะว่านั้นมันอาจจะเป็นเชื้อราได้เนาะคะยามเราเพาะไปเนาะค่ะเนาะถ้าเม็ดใดที่มันเสียนะคะ มันก็อาจจะเป็นเชื้อราได้เราก็ ล้างทำความสะอาดดีๆเลือกดีๆค่ะ ฝุ่นมันหลายค่ะอัน ถั่วงอกอันนี้ มันได้เกรดมา มันเกรดบ่ดีค่ะ เราจะมาล้างทำความสะอาด นี่ ก็สิมีฝุ่นมีอันนี้นะคะน้ำมันก็จะ สกปรก ล้างหลายๆรอบค่ะ ค่ะตีกระล้างทำความสะอาดเม็ดถั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะตีกระล้างไปประมาณสี่น้ำนะคะแล้วก็ เก็บเม็ดถั่วที่มันแตกนะคะที่มันแตกที่มันเสียออกเนาะจ้ะเนาะแล้วเราจะมาทำการแช่เม็ดถั่วเขาไว้ คืนหนึ่งค่ะเดี๋ยววันเสาร์เราค่อยจะเอาเขามาเพาะเนาะจ้ะเนาะ ตีก็ใส่น้ำอุณหภูมิห้องปกติค่ะ นี่ค่ะจะทิ้งเข้าไว้นี้เลยค่ะเดี๋ยวมื้อเสาร์ค่อยมาเพาะนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาพี่น้องมาอ่า เฮ็ดอ่าเพาะถั่วงอกกันจ้ะอ่ามันดูก็จะเพาะ นะคะ มันดูเพาะใส่กล่องนี้จ้ะรองในกระดาษทิชชู่เนาะจ้ะเนาะ ของกล่องผลไม้จ้ะ อันนี้ตีกะได้ทำการแช่น้ำไว้เมื่อคืนนึงแล้วจ้ะเนาะ เราจะมาเพาะกันค่ะ พี่น้องมีผ้าขนหนูก็ใส่ผ้าขนหนูเนาะค่ะหรือว่าใส่กระดาษทิชชู่แบบมันโดดกระไดเนาะจ้ะเนาะข้างล่างกะเจาะหูแบบนี้นะคะที่จริงแล้วมันมีรูตรงนี้แต่ว่าตีเจาะเพิ่มนะคะเพื่อจะให้น้ำเขาระบายได้ดีเนาะค่ะเนาะ ส่วนผ้านี่ก็เอาไป ซุบน้ำให้มันมาดแล้วจ้ะ แล้วเราก็จะเอาถั่วงอกที่เราเพาะ ไอ้ที่เราแช่ไว้นะคะลงไป นี่จ้ะ เราก็จะเกลี่ยเขาอย่าให้เขาแน่นเกินไปนะคะ
Mamma ferdig.
ฟาดดีแล้วนะลูกอย่าพึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ
Men men jeg er ikke ferdig ennå.
อืม นี่ค่ะ จะประมาณนี้เนาะค่ะ ชั้นที่สองเขาก็เฮ็ดเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะ นี่ ใช้เป็นผ้าคุณหนู อ่า สำหรับ พื้นน้อยๆนะคะ ก็ได้คือกันจ้ะ นี่อันบานมันจะเริ่มออกนอแล้วพี่น้อง ในที่มันแตกเขาก็เก็บออกนะคะ มันจะได้บ่ บ่ไปเฮ็ดให้ตัวอื่นมันเสียนะคะ ทำกินเองง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ ปลอดภัยนำค่ะ นี่ ได้สองชั้นแล้ว ตีจะเฮ็ดสามชั้นเนาะจ้ะ เหมือนรอบแรกนะคะ รอบแรกตีก็เฮ็ดสามชั้นจ้ะ แต่ว่ารอบนี้ตีจะทิมไว้ ประมาณ เจ็ดมื้อเนาะค่ะ รอบแรกตีทิมไว้หกมื้อเนาะ
Om det om for deg.
ให้มาม่าอันนี้หมดเลยนะ อืม ประมาณนี้ค่ะ
Mamma, den er ferdig.
ให้มาม่าขออีกได้ไหมคะ มาม่ายังไม่พอให้มาม่าขอหน่อยนิดนึง
Ja.
อืม
Jeg er ferdig.
นี่ เดี๋ยวขออีกนิดนึงค่ะ
Ja, mamma er ferdig også.
เดี๋ยว
Jeg kan tømme.
โอเค
Jeg kan tømme dem.
นี่จ้ะเฮาเกลี่ยให้เขาบ่เต็งกันเนาะค่ะ
Mm.
ให้เม็ดถั่วบ่บ่เต็งกันให้อยู่ในระดับเสมอ นี่ แค่นี้ก็ได้ค่ะ ตีได้สามชั้นแล้วจ้ะ จากนั้นถ้าจะ เอ่อ เอาผ้าเนี่ยค่ะ จุบน้ำมันหมาดทุกกันค่ะ เราก็จะเอามาปกหน้าเข้าไว้
Mm. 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 Mamma.
ครับลูก หนูกินอะไรเนี่ย หนูกินได้เหรอ
Mm.
เอามันตัวกิน กินถั่วจ้ะ นี่ เราจะไปรดน้ำเขาอีกรอบนึงนะคะ เอา แล้วเราจะรดน้ำเขานะคะ แล้วเราจะหา อันนี้ใส่ดูปิด ปิดไว้ก่อน
Mm.
อืม ปิดไว้ข้างบนนะ ทำ ทำมันมาม่านี่ค่ะ สาธิตให้มันดูดเบิงค่ะ นี่ ปิดไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดฝาไว้ จ้ะ ตอนนี้ตีย้ำมาอยู่ตรงนี้นะคะ พอตีจะเอาเขามา มารดน้ำเนาะค่ะ น้ำที่ตีใส่จะขอเป็นน้ำอุ่นจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ ให้น้ำเขาไหลออก แล้วเราจะหาภาชนะนะคะ หรือว่ากล่องแบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เอาแนวรองมารองไว้ค่ะ เพื่อว่าบ่ให้ก้น ของถาดเพาะเฮาเนี่ยค่ะ สัมผัสกับ กล่องโดยตรงเนาะค่ะ เพื่อให้เขามีช่องระบายให้น้ำไหลออก ไหลผ่านได้สะดวกเนาะจ้ะเนาะ กันบ่ให้มันเน่าค่ะ บ่ให้มันมีแบบว่ากลิ่น เนาะค่ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ ง่ายๆเนาะค่ะ ตีก็จะหาถุงดำมาคลุมไว้เพื่อว่าบ่ให้แสงเข้านะคะเนาะ เพราะว่าเราจะบ่ได้มีสี สีดำสีน้ำตาลนะคะ บ่ให้เขาโดนแสงเอาไว้ง่ายๆบ่ให้เขาโดนแสงเนาะจ้ะเนาะ คลุมเขาไว้แล้วตีก็จะเอาไปไว้ข้างเตา เตาผิงเนาะค่ะเพื่อให้เขาอุ่นเนาะจ้ะ มันจะได้เร่งการเจริญเติบโตให้เร็วขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วทุกเช้าแลงนะคะตีก็จะเอาเขาออกจาก กล่องนี้นะคะเปิดออกมา แล้วก็ เอาเขามารดน้ำนะคะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนาะจ้ะ รดน้ำแล้วก็ไว้คือเก่านะคะ ช่วงที่เราเอาเขาออกมาจากกล่องนะคะ พยายามอย่าให้เขาโดนแสงนะคะปิดไฟแล้วก็เอาเขามารดน้ำจะดีกว่านะคะเนาะ นะคะพี่น้องก็ง่ายๆแล้วจะเนาะเดี๋ยวเขาคอยมารอติดตามผลกันต่อไปเนาะค่ะ ว่าหลังจากที่เราเพาะแล้ว ใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด มื้อนะคะมันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องเฮาค่ะตอนนี้ได้เวลาที่เฮาจะมาเปิด มาเปิดเปิงถั่วงอกของเฮาแล้วจ้า อันนี้แค่หกมื้อเด้อค่ะที่แรกตีตั้งใจว่าจะเอาไว้เจ็ดมื้อเนาะค่ะ กะ มันอันนี้นะคะ มันได้ที่แล้วเนาะพี่น้องก็ต้องเอาออกเนาะจ้ะเนาะนี่ เป็นอันใดจ้า นี่ค่ะแต่ตีลงวิธีทำให้วิธีเฮ็ดเพาะถั่วงอกให้เนาะจ้ะเนาะ เป็นดันขึ้นมาค่ะสามชั้นนะคะ นี่เนาะ นี่ ชั้นที่สองจ้ะ สามชั้นอยู่ด้วยกันแล้วเราจะตัดรากเขาเลยค่ะ ปุ๊บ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 นี่ค่ะ ว้าว เบิ่งดูพี่น้อง ต้นอวบยาว นี่ค่ะ เดี๋ยวติจะตัดรากนะคะเนาะ ส่วนตรงนี้ของอามันดุด อามันดุดเพาะคือกันจ้า ที่แรกว่าจะรอเพิ่นมาเปิดค่ะพอดี เดี๋ยวจะเปิดก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> อามันดุดอันนี้พอโดยกระดาษทิชชู่จ้ะ เป็นไส้เม็ดลายนะคะ แต่ของอามันดุดที่จะเอาไว้ทำมืออื่นพี่น้องเนาะ เอาไว้เราเปิดเองค่ะ เปิดของตีก่อน แต่ตี แต่ตีไปเอาถาดมาใส่ค่ะ ตีจะตัดเลยนะคะเนาะ มาค่ะ ตีจะตัด อันนี้เลยจ้ะ ตัดแบบว่า ตัดรากเขาออกนะคะ นี่เนาะ พี่น้องเพิ่นขอมาจะตีเลยเพาะให้เบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ ใช้มีดก็ได้ค่ะ เอามีดอัน ตัดเอามันก็จะได้ง่ายเนาะค่ะ นี่อวบ อวบค่ะ ตีก็จะเพาะเรื่อยๆค่ะ ตีซื้อเม็ดถั่วมาเพิ่มเลยเนาะค่ะเนาะ ตีก็จะเพาะไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆจ้ะ ใช้เวลาหกมื้อค่ะ หกมื้อเจ็ดมื้อ แล้วก็มีเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ แนะนำตีมาว่า ถ้าเกิดว่าอยากให้เขาอยู่ดนนะคะ อย่าอย่าเพิ่งเอาไปล้างเนาะค่ะ เวลาเราจะกินเราค่อยล้างเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ให้เราตัดแล้วก็ ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวตีจะลองเฮ็ดแบบเพิ่นว่านำเนาะค่ะเนาะ เวลาเราจะกินเราค่อยเอาไปล้างออกจั่งซี้นะคะ นี่ อวบอยู่เด้ค่ะพี่น้อง หกวัน ที่จริงว่าสิตั้งใจว่าสิเอาไว้จักเจ็ดมื้อเพิ่นว่าสิให้ต้นเขายาวๆกว่านี้ แต่ว่ามันอันนี้ล่ะค่ะ เม็ดสีเขียวๆ อัน อิหยังเกาะไอ้ตรงหัวเพิ่นเนี่ยค่ะหลุดแล้วเนาะ ก็เลยจำเป็นต้อง เก็บเกี่ยวเลยค่ะ อืม โอ้พี่น้องเนี่ย เบิ่งช่อนี่แล้วติให้เบิ่ง เบิ่งรากเขาค่ะ รากเขาติดตรงนี้ อืม เนาะเห็นป่ะ ยาวอยู่ด้วยค่ะ ใส่กำลังพอดีกินเลยค่ะนี่ สวยอยู่เนาะ สวยอยู่จ้า ภูมิใจนำเสนออีกแล้วพี่น้อย ใคร อืม กรอบ ประจาตีขอโตพี่น้องเข้าไปก่อนเนาะค่ะ จะเอาเขาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ใส่ถุงแพ็คใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้เตยขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะ พรคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย